เออ เครื่องอย่าง
ท่านผู้ชมครับนี่คือความงามที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นและสัมผัสไปพร้อมๆกับบาวโบเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดียามมื้อแลงพี่น้องเอ๋ยนะฮะ คลิปนี้ตอนนี้นะฮะบาวโบอยู่ที่นี่เลยพี่น้องเอ๋ยซอยนกยูงนะฮะด้านหน้าจะเป็น วัดโพนะครับพี่น้องครับโอ้โห ปุ๊บ ปุ๊บ มาฝั่งนี้เลยครับพี่น้อง ปุ๊บเราจะไปฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะฮะ จุดมุมนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มี วิวนะฮะสวยงามนะครับริมน้ำเจ้าพระยา จะเห็นวิวของวัดอรุณนะครับ แล้วก็จะมีนะฮะนักท่องเที่ยวที่มา ชมความงามนะฮะยามเย็นๆจุดนี้นะครับบาวโบก็ถือว่าภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งคลิปนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับบาวโบถ่ายทำเมื่อ เดือนเดือนแปดเนาะพี่น้องเนาะเดือนแปด สิงหาคมนะฮะ ก่อนวันแม่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บบันทึกไว้นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับบาวโบได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้โอ้โห โอ้โหพี่น้องเลยนะฮะ ว้าว มุมนี้สวยงามมากครับพี่น้องครับ เราจียางวนไปทางฝั่งด้านขวากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย ก่อนที่ยางวนไปพาพี่น้องมาเบิ่งจุดมุมนี้ซะก่อน ว้าว โอ้โห งดงามมากครับ งดงามหลายพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้ จากมุมนี้ที่บาวโบยางเขามาเนี่ยฮะ หลังนะฮะหลัง ท่าเรือท่าเตียนนะครับหรือว่าหลัง วัดโพนะครับ ว้าว พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยประเทศไทย
ตอนนั้นมาตอนย้ายมาใหม่ๆ
โอ้โห
เป็นคนแรกที่มาซื้อของเออ
ว้าว
唔係睇咩？又去邊啊？
อัศจรรย์ใจบอกพี่น้องเอ๋ยนะฮะมุมนี้ เป็นมุมที่
你行咁遠，我唔夠高㗎。
บอกได้เลยว่านะครับ ประเทศอื่นใดไม่มีเหมือนประเทศไทยแน่นอน ว้าวโถ
งามพี่น้องเรื่องอารามยางทองพี่น้อง
เราจะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับที่หยิบโทรศัพท์นะครับ บันทึกภาพไว้นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะได้มาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาสัมผัสกับมุมสวยๆงามๆ โอ้โห ถ้าพี่น้องนะฮะบ้านเฮามาเที่ยวฝั่งนี้บาวโบภูมิใจเสนออีกจุดหนึ่งนะครับ ว้าว โอ้โห ด้านบนมุมสูงสูงครับพี่น้องครับนะครับจะมองเห็นวิวที่สวยงามนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นนี่เลย บรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับ สดสด ห่อนห่อนด้วยพี่น้องเอ้ยนะเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งวันแม่เนาะพี่น้องเนาะเดือนสิงหาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง ว้าว ถัดจากอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับหรือว่าถัดจากอีกมุมมุมหนึ่งนะครับ จะเห็นเสน่ห์ของบ้านเรือนนะฮะที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาเนี่ยแสดงถึงความมีจิตวิญญาณเนี่ย ความเป็นไทยเนี่ยครับ โอ้โหงามหลาย จะเห็นนะฮะวัดโพท่าเรือ ท่าเรืออ่าลิวะอรุณนะครับฝั่งนั้นนะครับ และอีกมุมมุมนี้พี่น้อง จะมองเห็นนี่เลยครับโอ้โห จุดนี้วิวนี้นะครับ คือบอกกันเลยว่านะครับประเทศไทยนะครับเป็นประเทศ สุวรรณภูมินะฮะเป็นประเทศที่ เป็นพื้นแผ่นดินทองนะครับเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ อ๋อ มุมนี้ก็สวยมุมนี้ก็งามไปน้องเลยนะฮะ จะเห็นฝรั่งต่างชาตินะครับ ที่มาถ่ายวิวจุดจุดนี้นะครับ โอ้โหณตอนนี้เวลานี้นะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบาวโบบได้อวยเลยเลยพี่น้องเลยนะฮะความจริงเลยครับ ความจริงที่มานำเสนอ ว้าว มุมนี้จะงามอีหลีพี่น้องเลยนะฮะ โอ้ แค่เขามายืนจุดนี้นะน่าทำผู้ชมนะฮะยืนจุดจุดนี้แหละครับเบิ่งจุดนี้วิวนี้มุมนี้นะครับจะเห็นถึงความมีจิตวิญญาณ เห็นความมีเสน่ห์เห็นความมีพลังเห็นความมีมนต์ขลังนะครับที่ดึงดูดใจอยากให้มาเยือนนะครับ ว้าว โอ้โห สวยงามแห้งพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะวัดพระเชตุพนนะครับ ตามป้ายเลยครับพี่น้องครับ หรือว่าท่าเรือวัดโพนั่นเองนะครับ โอ้
เขา เออต้องไปมุมเขา
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมานะครับบาโบก็ถือว่าจะแนะนำนะครับให้มาช่วงยามแลงๆช่วงยามเย็นๆนะฮะสี่โมงห้าโมงหกโมงแลงจนถึงทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะฮะบอกเลยว่าสวยงามขนาดเลยนะฮะ นอกจากวิวของความงามนะฮะจุดนี้นะครับจะมองเห็นเรือนะครับเรือจัดเลี้ยงที่แล่นผ่านนะฮะ ผ่านวัดพระอรุณนะครับจะเป็นภาพที่สวยงาม จะเป็นวิวที่งามขนาดพี่น้องเอ๋ย โอ้โหนักท่องเที่ยว เที่ยวกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะกลางคืนก็มาเก็บภาพมุมสวยๆมุมงามๆจุดนี้ ไปฝากหมู่ไปฝากเพื่อนนะครับไปอวดหมู่ไปอวดเพื่อนนะฮะ ให้มาเยือนไทยแลนด์เนี่ย ประเทศไทยก็แค่ขายวิวเนาะพี่น้องเนาะแม่น้ำเจ้าพระยาก็กินทั้งปีทั้งชาติบ่เบิดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะ นี่แหละคือความมีเสน่ห์ของประเทศไทย ถ้าถามว่านะฮะนักท่องเที่ยวนะครับอยากมาเที่ยวประเทศอะไรมากที่สุดนะฮะบอกเลยเลยว่านะครับไทยแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ ไทยแลนด์เป็นประเทศอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวอยากจะมาเยือนมากที่สุดนะครับ โอ้โหเบื้องชั้นบนพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น ภาพที่สลัวสลัวเพราะว่ามืดค่ำแล้ว บ่เชื่อก็ลองมาเบิ่งมาสัมผัสเด้อทุกท่านนะฮะรับรองว่าบ่ผิดหวังเป็นแท้อย่างแน่นอนนะครับเมื่อมาเยือน ประเทศไทยแล้วท่านผู้ชมจะได้เห็นนะฮะ ภาพความงามและภาพความประทับใจนะครับบอกได้เลยว่าประเทศไทยมีดี หลายต่อหลายอย่างให้กับบุคคลที่คิดเป็นลบให้มาค้นหาและศึกษา ว้าว ท่านผู้ชมครับนี่คือความงามที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นและสัมผัสไปพร้อมๆกับบาวโบเนาะพี่น้องเนาะบาวโบเองก็เดินทางมานะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวเหมือนจะเป็นจุดร่วมพ้นอีกหนึ่งจุดหลังจากที่ ย่ามมือเว้นนะครับไปเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวหลายๆสถานที่นะครับแล้วก็อีกจุดนี้จุดเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยว มาเยือนเนาะพี่น้องเนาะยามแลงๆเก็บภาพบรรยากาศความสวยงาม ความประทับใจนะครับเมื่อได้มาเมืองไทยเมื่อได้มาประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะครับ บ่ผิดหวังเป็นแท้อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ บาบูเองก็ถือว่า เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับหรือว่าเป็นการ อัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ อีกเทื่อหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบ คลิปวิดีโอของบาบูก็อย่าลืมกดไลค์เนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บาบูนะครับ ว้าว และสิ่งที่สำคัญเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอย่าลืมนะครับ สนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บาวโบขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดี ว้าว